สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงของคนเกิดวันจันทร์นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันใช่ไหม เห็นว่าชาววันจันทร์น่าจะมีเรื่องหงุดหงิดอยู่นะ <laughs> ความไม่ได้ดังใจ <laughs> แซวนิดๆ อย่าเพิ่งโกรธนะคะ ก่อนอื่นหมอก็ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่หมอก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ มาค่ะเรามาเริ่มกันเลย เมื่อกี้หมอทำไปได้สักเกือบเป็นสิบนาทีแล้วอะแล้วลืมเปิด <laughs> ก็ต้องกลับมาทำใหม่เริ่มใหม่หมด <laughs> โอ๊ยตาย ลืมแตะเปิดกล้อง ไม่รู้ข้างนี้มันจะหลงลืมอะไรหรือเปล่าขอเช็คก่อน <laughs> พลังงานของชาววันจันทร์เป็นพลังงานที่เกี่ยวกับการทำงานเป็นหลักนะ ไพ่ของธาตุไฟมาเยอะ พลังงานตัวตนได้เด็กถือเหรียญ ช่วงนี้หลายๆท่านคุณน่าจะคิดเกี่ยวกับการเงิน การงาน เกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับการทำงานเนาะ เป็นการเฝ้าดู การรอคอย พิจารณาโอกาสที่เข้ามา บางท่านอาจจะเป็นเรื่องของการงาน การลงทุนเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทางด้านการเงินที่เกี่ยวกับความมั่นคง บางท่านคุณอาจจะไปสมัครงานไว้ หรือคิดเปลี่ยนงานย้ายงาน เป็นการเฝ้าดูรอคอยพิจารณาโอกาสที่เข้ามา แต่ก็เหมือนสิ่งที่เข้ามายังไม่ได้ ยังไม่ใช่ที่ต้องการนัก บางท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้กับสภาพรอบตัว หรือโอกาสที่เข้ามามีความไม่ได้ดังใจ หรือก็อาจมีสิ่งที่ลังเล ที่ผ่านมาเป็นช่วงที่คุณเรียกว่าอยู่ไม่นิ่งนะ มีพลังมี passion ความท้าทาย บางท่านอาจจะเป็นการเดินทางไกลที่เกี่ยวกับการทำงาน ช่วงนี้เป็นการเฝ้ารอเฝ้าดูโอกาสที่เข้ามา รู้สึกว่าโอกาสที่เข้ามามันยังไม่ได้ดังใจนัก สิ่งที่มีเข้ามาก็ยังไม่ถูกใจเรานักหรือยังเป็นลักษณะที่ยังต้องรอ พลังงานเกี่ยวกับด้านการทำงานค่อนข้างมาแรง หลายๆท่านคุณน่าจะคิดเกี่ยวกับการงาน การลงหลักปักฐาน การสร้างความมั่นคง บางท่านอาจจะคิดการลงหลักปักฐาน อยากแต่งงานสร้างครอบครัวเนาะ การวางแผน การมองอนาคตเป็นหลัก การงานก็ถือว่ามีความก้าวหน้า มีความมั่นคงในระดับหนึ่งอนาคตได้ก้าวไม่เท้า ในบางท่านการงานเป็นการต้องการเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือยังหาคำตอบให้มั่นใจกับงานยังไม่ได้ อาจมีความวิตกกับงาน ต้องเอาใจใส่ดูแลเกรงเครียดพอดูนะ ก้าวไม้ขึ้นมาเนาะ ถ้าเป็นน้องๆที่เรียนอยู่ คุณอาจมีการอยากย้ายที่เรียน ย้ายโรงเรียน ย้ายมหาลัย ย้ายคณะ ย้ายวิชาเรียนไปเลยก็ได้ มีความรู้สึกว่ามันยังไม่ลงตัว มีการคิดการตัดสินใจในการใช้เหตุใช้ผล ความมุ่งมั่นตั้งใจ การเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่ บางทีอาจจะเป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าใช้ใจ มองข้อดีข้อเสียมากเกินไป แข็งเกินไป ก็ควรมีการปรับตัว การมีอิสระพึ่งพาตัวเองได้ การมี passion ความตั้งใจ ควรเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ ให้เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย สร้างแรงบันดาลใจ โดยเฉพาะทางด้านการงานควรมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความอดทนที่จะพัฒนาตัวเองให้มีความโดดเด่น ก้าวหน้าทางด้านสายงานและโดดเด่นในสังคม ควรกล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรคความลำบากด้วยความอดทนและมุ่งมั่น ต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองต้องทำได้ พร้อมที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ เรียนรู้หาประสบการณ์ เพื่อให้ตัวเองมีความรู้ความสามารถรอบตัว ควีนถือไม้เท้าเป็นลักษณะของคนที่มีความเก่งความสามารถทางด้านการทำงาน ในบางท่านถ้าเป็นกรณีการตกงานย้ายงาน ก็อย่าไปคิดและเครียดให้มากเนาะ เพราะทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลง เป็นการหมุนเวียนเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ขอเพียงแต่ว่าเรามีพลังความตั้งใจ Wheel of Fortune ขึ้นมาจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เจอเรื่องอะไรอยู่ สิ่งนั้น เรื่องนั้นกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว เตรียมพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง บางท่านหมายถึงมีโชคลาภ การได้รับโอกาส การได้จังหวะที่ดี มีความบังเอิญ ความไม่คาดฝัน ขาขึ้นของชีวิต จงเชื่อมั่น จงตั้งใจ มุ่งมั่นทำทุกสิ่งให้ดี สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทางด้านการงานไม่ว่าที่ผ่านมาหรือต่อไป เรียกว่าคุณเป็นคนที่มีไฟทางด้านการทำงานมากๆ ไม่อยู่นิ่งไปนู่นไปนี่ตลอด ต่อให้ไม่มีกำหนดที่จะไปไหนก็คงอยู่ไม่เป็นสุข จะมีเรื่องต้องทำนู่นทำนี่ตลอด รอผลลัพธ์ พบปะกับคนหมู่มาก จะได้พบโอกาส การมองถึงอนาคต จุดที่ต้องตัดสินใจเลือกเดิน ประเมินว่าจะทำอย่างไรต่อไป ต้องมีการตัดสินใจ คุณจะได้พบเจอได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในการทำงาน ถ้าในบางท่านที่ตกงานย้ายงาน เดือนพฤษภาจะมีการเปลี่ยนแปลง บางท่านอาจจะได้ไปทำงานในตำแหน่งที่ดีขึ้น หรืองานที่เข้ามาใหม่เริ่มเข้าที่เข้าทาง มองเห็นอนาคตข้างหน้า ในเรื่องเงินหรือเรื่องอื่นๆก็มาทางเดียวกัน บางท่านมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ เรียนต่างประเทศ ทำงานต่างประเทศ หรือธุรกิจหรืองานที่มีหุ้นส่วน งานที่ติดต่อกับต่างประเทศ จะดีกับคุณ จะเหมาะกับคุณ ถึงจุดที่จะต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป สองไม้เท้ามีโอกาสจะเจอเพื่อนที่ดีคู่ค้าที่ดีในการทำงาน ก็อย่างที่บอกไปนะสำหรับคนที่เปลี่ยนงานย้ายงานในช่วงเดือนพฤษภาคมดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าทางด้านการงานหรือการเรียน มีเกณฑ์ได้พบการเปลี่ยนแปลง ในบางท่านอาจได้เปลี่ยนงานหรือไปทำงานในแบบใหม่ อาจเป็นได้พบงานที่ชอบ หรือไปทำอะไรแบบใหม่เลย บางท่านหมายถึงได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สำหรับบางท่านที่ตกงานย้ายงานรองานเนาะ ช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงที่ฟ้าเปิด เป็นช่วงที่ควรเร่งรีบหาโอกาสดีๆให้กับตัวเอง บางท่านท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจ ก็กลับกลายเป็นเห็นหนทางใหม่ของชีวิต วันที่ดีมีโชคลาภของชาววันจันทร์คือ คือวันอังคาร วันอังคารจะมีโชคลาภความบังเอิญ บางท่านอาจเป็นการได้รับมรดกทรัพย์สินที่ดินมาครอบครอง ได้พบการเปลี่ยนแปลง ทีนี้เรามาดูด้านความรักกันค่ะ ไพ่พลังงานหลักได้เด็กถือเหรียญ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดิน กันมังกรพฤษภ หรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้เนาะ เด็กถือเหรียญบางความสัมพันธ์ใครสักคนอาจเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้เนาะ อาจจะเป็นการรอคอยโอกาส รอคอยความหวังจากใครสักคนหนึ่ง อยากจะพูด อยากจะคุย อยากหันหน้าเข้าหากัน ถ้าเคยมีปัญหากันไม่เข้าใจกัน ก็อยากให้สถานการณ์หลายๆอย่างมันดีขึ้น แต่เป็นการพูดคุยที่เขาจะพยายามไม่แสดงตัว หรือว่าแสดงออกอะไรมากมาย จะเป็นลักษณะเนียนๆน้อยๆมากกว่า จะไม่หวือหวาตื่นเต้นอะไรมากมาย แอบสืบแอบส่องไม่แสดงออกอะไรมากมาย แต่รู้ทุกเรื่อง ถ้าเป็นตัวเรา เราก็ไม่พยายามแสดงออกอะไรมากมาย เป็นการรอคอยอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากกว่า บางท่านอาจจะมีความกล้าๆกลัวๆที่จะเข้าหาใครสักคนหนึ่งก็ได้ อาจอยากพูดอยากคุยอยากหันหน้ามาคุยกันแบบเพื่อนก็ได้นะ สี่ถ้วยบ่งบอกถึงการรอคอย บางท่านอาจมีรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ แต่ว่ารอแล้วรอเล่าสิ่งที่รอก็ยังไม่มาสักที สิ่งที่มีเข้ามาก็ยังไม่อาจจะยังไม่ถูกใจเรานัก บางท่านอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา แต่ว่าก็ยังไม่สามารถจะดึงดูดความสนใจเราได้มากพอก็เป็นไปได้ ได้ไม่มากพอกับสิ่งที่เรารอคอยอยู่ก็เป็นไปได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นอาจจะยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ ใครสักคนอาจจะเหมือนหยิบยื่นนำเสนออะไรบางอย่างให้อีกคนหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ยื่นไป แต่ไม่มีคนรับ จะรับก็ไม่รับ จะปฏิเสธก็ยังไม่ใช่ นำเสนอเข้าหาคุณ อยากที่จะสานความสัมพันธ์ แต่อาจจะกลับกันก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวคุณที่พยายามที่จะนำเสนอให้กับเขา แต่เขาอาจเหมือนปิดประตูตาย จะรับก็ไม่รับ จะปฏิเสธก็ยังไม่ใช่นะ หรืออาจจะมีความไม่แน่ใจไม่มั่นใจ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดังใจ ที่ผ่านมาได้อัศวินถือไม้ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูก็ได้เนาะ เป็นไพ่ของคนที่มีความฮึกเหิม เหมือนคนที่มีความรู้สึกมี passion อยากจะลุก อยากจะทำนู่น อยากจะทำนี่ เป็นอาการลักษณะของคนที่ไม่สามารถอยู่นิ่งๆได้ อาจเป็นคนที่มี passion เกี่ยวกับการทำงาน หรือบางทีเขาน่าจะมีความฮึกเหิมอะไรบางอย่างในวงจรความสัมพันธ์นี้ อาจจะมี passion มีความต้องการบางอย่างอยู่ในนั้น อาจจะอยากพูด อยากคุย อยากจะเคลียร์ อยากจะทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์มันดีขึ้น คิงถือดาบมาในตำแหน่งปัญหาของคุณ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลม ตุลกุมเมถุนก็ได้เนาะ คิงถือดาบเป็นลักษณะเก็บอะไรเอาไว้ในใจ ไม่อยากพูดเยอะ ไม่อยากอธิบายเยอะ เป็นคนไม่ค่อยมีอารมณ์โรแมนติกสักเท่าไหร่ อาจเหมือนพออยากหันหลังก็หันหลังไปเลย เหมือนไม่อยากอธิบายอะไรยืดยาวประมาณนั้น แต่คิงถือดาบเป็นคนที่รักใครรักจริง แต่อาจจะไม่ค่อยโรแมนติก ถ้าพูดก็พูดแรง แต่อาจจะเลือกที่จะไม่พูดออกมา อาจจะไม่ค่อยเก่งของการแสดงความโรแมนติก อาจเหมือนคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง คิงถือดาบเป็นคนที่แข็งนอกแต่อ่อนข้างใน ภายนอกอาจมีความนิ่งๆเฉยๆ ไม่ค่อยมีความอ่อนโยนอ่อนหวาน ไม่อยากแสดงอารมณ์ออกมาสักเท่าไหร่ อาจจะพยายามนิ่งๆแข็งๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่ว่าภายในใจลึกๆก็อ่อนไหวเหลือเกิน อาจเป็นคนลักษณะปากแข็งแต่ใจอ่อนน่ะ ตัวเขาได้สี่ไม้เท้าบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้เนาะ อาจจะมีการเหมือนกำลังมองหาความมั่นคงในชีวิต การวางแผน การลงหลักปักฐาน หรืออยากแต่งงาน อาจจะคาดหวังกับความสัมพันธ์ที่จริงจัง ความสัมพันธ์ที่พัฒนาถึงแต่งงานสร้างครอบครัว หรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน หรือไม่เขาอาจมีใครที่เขาค่อนข้างจริงจัง ที่อยากจริงจัง แล้วพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกันแบบมั่นคงก็ได้ สี่ไม้เท้าบางความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งอาจมีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออาจมีครอบครัวฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะ หรือก็อาจเป็นคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัว หรือธุรกิจของครอบครัวก็ได้ เป็นคนที่เก่งมากๆเลยก็ได้นะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆ อาจมีความเอาแต่ใจอยู่ในนั้น เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ บางทีอาจจะคาดหวังความ perfect ของความสัมพันธ์ของชีวิต ควีนถือไม้เท้าขึ้นมานะ ช่วงนี้เขาอาจจะพยายามจะไปโฟกัสเรื่องของงาน จริงจังกับการทำงานเป็นหลักเลยก็ได้ หรืออาจจะรู้สึกมี passion กับอะไรบางอย่างอยู่ อนาคตได้เก้าไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เก้าไม้เท้าคือไพ่ของคนที่มีความระแวงและไม่ไว้วางใจ ไม่แน่ใจว่าตัวเองยังมีความสำคัญอยู่ไหม บางทีอาจจะเป็นความรู้สึกที่หนักแน่นในใจของเรา ต่อให้ความสัมพันธ์จะยับเยินย่ำแย่สักแค่ไหนก็แล้วแต่ เราก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ ต่อให้มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา หรือมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเขาก็ยังต้องการคนคนนี้อยู่ บางทีอาจเป็นความรู้สึกที่หนักแน่นในใจของเรา ความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถจะปล่อยวางได้ บ่งบอกว่ายังถือไว้แน่นแล้วยังไม่ปล่อย มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเยอะ แต่ก็มีอยู่แค่คนเดียวที่เขารู้สึกเหมือน เขายังไม่สามารถตัดอกตัดใจได้ หรืออาจเป็นความระแวงไม่ไว้วางใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งว่ายังจริงจังยังมั่นคงกับเขาอยู่หรือเปล่าก็ได้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านอะไรมาเยอะอยู่นะ มีบาดแผล Wheel of Fortune ขึ้นมาในตำแหน่งความคิดของคุณ บางท่านอาจจะคุยกับคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้เนาะ Wheel of Fortune คือการเปลี่ยนแปลง อาจมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป อาจเป็นเขาที่เปลี่ยน หรือคุณที่เปลี่ยน หรือเป็นสถานการณ์โดยรอบที่เปลี่ยนไปก็ได้ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกในใจ ที่รู้สึกเหมือนไม่สามารถทำอะไรได้ ได้แต่อดทนรอคอยให้ทุกอย่างหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามโชคชะตา บางท่านอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือว่าเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ก็ได้ หรือบางทีอาจเป็นความรู้สึกของเราที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ว่ายังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ได้แต่ให้ทุกอย่างหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาตามโชคชะตา สามไม้เท้ามาในตำแหน่งความรู้สึกในใจคุณสามไม้เท้าบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ สามไม้เท้าหมายถึงคนเก่าคนไกลใครสักคนที่รอคอยกลับมาคืนดีกัน รอคอยอะไรบางอย่างอยู่คิดถึงใครอยู่เป็นสภาวะต้องรออาจจะไม่ได้ดั่งใจยังถือไว้บางท่านอาจจะเป็นที่เรายังรอคอยคนเก่าๆอยู่เนาะบางท่านอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในช่วงนี้เวลานี้แต่ว่าเราเองก็อาจจะยังไม่ได้เปิดใจมากพอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครอื่นอย่างจริงจังขนาดนั้นก็ได้ อาจเป็นเพราะว่าในใจของเรายังยึดติดกับตัวเองหรือว่ายังมั่นคงกับใครบางคนที่เรายังไม่สามารถปล่อยวางได้ก็ได้นะ หรือบางท่านอาจจะไปเจอกับคนที่เขายังรอคอยคนเก่าๆหรือใครบางคนที่เขายังไม่สามารถปล่อยวางได้ก็ได้นะ เหมือนคนที่พยายามจะดึงสติของตัวเองเอาไว้ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันและความเป็นจริงเป็นสถานการณ์ของคนที่รอแต่กลับมาสนใจตัวเองก่อน สามไม้เท้าเป็นการรอคอยที่ทำใจนิ่งๆทำใจว่างๆไม่พยายามทำและไขว่คว้าอะไรมากมาย แนวโน้มได้สองไม้เท้าอย่างที่บอกไปนะธาตุไฟมาแรงนะไพ่เกี่ยวกับด้านการการงานมาเต็มนะชาววันจันทร์ หรือบางท่านคนอาจจะคุยกับคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือต่างประเทศเลยก็ได้นะ สองไม้เท้าบางความสัมพันธ์ใครอาจมีคนรักมากกว่าหนึ่งคน ก็คงมีสักคนนั่นแหละที่เลือกไว้อยู่แล้วแต่คนที่เลือกไว้แล้วอาจจะยังอยู่ในชีวิตจริงหรือความทรงจำก็ได้ น่าจะมีใครสักคนที่เป็นตัวจริงอยู่แล้ว แต่บางความสัมพันธ์ที่อยู่ระยะไกลอาจมีคนอื่นก้าวเข้ามา อาจจะมาจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่ ถ้าเป็นตัวเราที่เสน่ห์แรงบางท่านอาจมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา แต่ว่าตัวเลือกทางเลือกที่เข้ามาก็ยังไม่ถูกอกถูกใจขนาดนั้นเพราะว่าเรามีตัวจริงมีใครสักคนหนึ่งที่เรายังติดอยู่ แต่ขณะเดียวกันเราก็อาจไม่อยากอยู่อย่างเปล่าเปลี่ยวและเดียวดายก็ได้ หรือสองไม้อาจเป็นการวางแผนบางสิ่งบางอย่าง อาจเป็นการวางแผนเกี่ยวกับการเดินทางอาจเป็นการวางแผนไปพบไปเจอกันวางแผนอนาคตความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าอยู่ห่างไกลกันอาจจะเป็นการวางแผนไปพบไปเจอกันเนาะ วางแผนอนาคตความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์ สำหรับความรักหมอก็ขอพยากรณ์เพียงแค่นี้นะคะทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรชาววันจันทร์เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้เปลี่ยนแปลง รับมือกับความเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงให้เก่ง เก็บหรือตรวจเอกสารหรือหลักฐานต่างๆให้ครบถ้วน ออกไปเจอโลกกว้าง รับโชค ให้กล้าเสี่ยงมากขึ้น ดวงเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวอาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่หมอก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ อยากให้หมอดูดวงส่วนตัวให้ก็แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคะ แอดไลน์ก็สามารถแตะทางด้านล่างได้เลยนะคะ หรือจะแอดเฟซเข้ามาก็ได้ค่ะ เฟซก็ชื่อตะวันทอแสงฟ้ามีดาว ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดนะคะ บุญรักษานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย